โอเคนะครับ ก็มาอยู่กันใน Minecraft ภาค 0.13.0 เป็น part ที่ 4 แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟเดิมกัน เออ แล้วก็ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร ยังไม่ได้ไปหาบ้านงั้นเราไปหาบ้านมะม่วงกันเลยดีกว่า ลงบ้านแล้ว งั้นเอาข้าวอาหารกินกัน เปิดเสียงดังไปหน่อย จำไม่ได้ทางกลับบ้านอยู่ไหน โอเค ไปหาทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า เราจะลองไปทางนู้น ในเข็มทิศก็ของดี เอ้ยแต่เราต้อง บ้านอยู่ไหนอาจจะฝนตก บ้านอยู่ไหนอะบ้าน ถ้าเราเจอเธอเราจะวิ่งเข้าเธอทันที ตุ้ม เราต้องกินไว้ก่อน หาบ้านไม่เจอ บ้านใจนะ ฝนก็ตกอีกตายแล้ว ทีนี้เจอวัวเยอะเหลือเกิน part 3หาวัวไม่มี เฮ้ย สเกล เอ้ยไม่ใช่สเกล หมา เราไม่มีกระดูกปลูกต้นไม้ ใครเจอบ้านเรามั่ง บ้านหาย ชิบหายแล้ว จะตกมา อะไรสว่าง ขึ้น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  ใครรู้ทางกลับบ้านแบบไม่ต้องใช้เข็มทิศก็เม้นกันมาได้นะ แต่มันไม่มีหรอกนะ ตกอยู่นั่นแหละ ถือดาบตอนนี้ต้องถือดาบป้องกันตัวไว้ก่อน ก็มาอยู่กันใน part ที่ 4 แล้ว เราจะหาบ้านกัน อุ้ยเกือบตกมาทำไมตรงนี้มัน ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ เหมือนเรากลับมาที่เดิม ยังไงก็ไม่รู้ เราไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะหาบ้านแบบเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราถ้าหาเจอเดี๋ยวเราค่อยไปเจอที่บ้าน โอเค ในที่สุดก็หาบ้านเจอแล้ว เดินไปเดินมาอยู่ดีๆ เห็นรอยต้นไม้ที่ตัดไว้ก็เดินตามมาก็เจอบ้าน เก็บแดงเดี๋ยวค่อยทำซุปเห็ด เดี๋ยวเก็บไม่ถูกกล่อง อันนี้เป็นอาหารใช่ ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะคะ กินนี่กันดีกว่า อะไรนะ อาหาร อันนี้เราจะพาไปตะลุยเมืองกันเลยดีกว่า เอ้ยไม่เอาอะตะลุยเมืองเดี๋ยวหลง เราไปหาพี่วัวกับพี่ไก่กันดีกว่า ข้าวไม่ยอมโต เอาไปปลูกข้าวกัน แป๊บแป๊บแป๊บ จึ๊บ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 โอเคที่ข้าวแบบโต เสร็จสมบัติเสร็จสมบัติเสร็จสมบูรณ์ เออวิ่งไปให้อาหารไก่ตอนเด็กๆเปิดมันไว้เปิดโอ้ creeper creeper กลับกลับกลับเดี๋ยวฟาร์มไก่ระเบิด เห็นไหม เห็นไหม นั่นคืออะไรน่ะ creeper ไงล่ะ โอเค เอาอาวุธไปด้วย อาจจะปลอดภัยกว่าไม่พกอาวุธเลย เออเจอ ทำไมชอบเป็นอย่างนี้ฮะ creeper นายไปไกลๆเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฟาร์มไก่แล้วนะ ไก่เราอยู่ดีนะ ไม่ต้องมายุ่ง บอกว่าไม่ต้องมายุ่งไง เข้าใจเหรอฮะ อย่าระเบิด อย่าระเบิด ดีนะเนี่ยระเบิดในน้ำไม่โดนเราด้วยล่ะ อุ้ยเชี่ยตกใจ ให้อาหารไก่กันดีกว่าเราไม่สนใจหรอก วัวจ๋า จะ อาจจะเอ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย เอ้ย โอ้ยเอ้ย เอ้ยจะ อ่ะ โอ้ย วิ่ง วิ่งวิ่ง Fucking cheese นอนนอนนอน ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนนะครับ โอเค โอเคมาแล้ว อันนี้เป็นแสงยา กัน เก็บมันรีบของ เมื่อกี้เราแพ้เพราะว่าซอมบี้ตอนแรกรุมแล้วเราก็ไม่ได้ทันหยิบดาบ เอ้ยพี่สเกลแป๊บ เอ้ย Fuck fuck holy fucking cheese เออ โอเค โอเค Yes sir. โอเค กินก็อาจจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปิดไก่ก่อนปิดไก่ ที่เหลือเงี้ยออกไปรู้ไหมลูก มาไฟกัน โอ้โหทำไมกระโดดสูงจัง โอ๊ยโอ๊ยแป๊บแป๊บโอ้ยมีซ้ำไว้อย่าเพิ่ง เราจะเก็บใยแมงมุม มีอาหารไหม จีเดี๋ยวตาย โอ๊ยตีไม่โดน อยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮีย โอ้ my god Holy fuck ตายอีกแล้ว ตายบ่อยเหลือเกิน part นี้ ไม่เป็นไร ตายแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ เวลหาย ไม่เป็นไรซอมบี้ดำน้ำไม่ได้ แต่เราก็ดำไม่ค่อยได้ ดำได้แต่ดำนานไม่ได้ เออ
อยู่ที่โรงเรียนเลยอยู่ที่โรงเรียนมึงเจอกูแน่
โอเค โอเค อุ้ยนี่ไงเคที่เราเอาไปทำกระถางในบ้าน โอเคธนูหาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค้ำใหม่ ซอมบี้ตัวนี้ก็เล้าหรือจังโอ้โหตีทีเดียวตาย โอเคจ้า Yes sir โอ้ยลืมให้อาหารวัว แล้วนะเราลองมาหาวัวอีกที วัวอยู่ไหนจ๊ะ เมื่อกี้เราเจอวัวเต็มเลย ตรงนี้ไม่มีวัวเลยอ่ะ มันไม่ drop มันไม่เกิดอะวัวไม่เกิดทำไงดี หาสิ เฮ้ย เดี๋ยวๆ มันเหมือนต้นไม้ซ้อน ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่ ถูกละ นั่นไงวัว มันอยู่ในคอกเรา ต้องตุนซีดไว้เยอะๆ เพราะเดี๋ยวต้องเลี้ยงไก่ เรายังไม่ได้ เราต้องได้ข้าวโตมาด้วยนะ เราจะไม่ไปไกลเพราะเดี๋ยวหลงบ้านอีก โอเค ไปดีกว่า ให้วัวตัวเดียวก็ได้ โอ้โห เฮ้ย ลืมให้ข้าวพี่แจ้ในบ้านเลยอะ เออ ขอไข่หน่อย ขอไข่หน่อย เออ มาเนี่ย เออ กับพี่แจ้งอนเขาหยอ ตายเพราะซอมบี้ ไม่ซอมบี้ก็ตายเพราะซอมบี้นั่นแหละนะ พี่แจ้ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่แจ้ไปไหน พี่แจ้ไปไหน อย่าบอกนะพี่แจ้เดด เดี๋ยวนะ แล้วพี่แจ้จะเดดได้ไง สาเหตุอะไร กินแอปเปิลไม่เอา หายาก กว่าจะรอมันดรอป เออ กินเอาปลาไปปิ้งดีกว่า วันนี้เมนูวันนี้คือปลา ทำไมพี่แจ้มาอยู่ในเตาเผาอย่างนี้ ไม่เป็นไร กินเลย เออ พี่แจ้เนื้ออร่อยดีนะเนี่ย โอ๊ย อะไรของเรา ตัวเล็กนะ แต่ดู ยอ ข้าคือมนุษย์ตัวโตที่เจ้าสู้ไม่ได้หรอก อะคือ อะคือ ยอ ดูหน้าข้าใกล้ๆสิ เออ ก็พาร์ทนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เออ เดี๋ยวโชว์สกินก่อน นี่เป็นสกินที่เราแต่งกันขึ้นมาเองนะ ก็มีใส่หมวกคริสต์มาส เห็นไหม ข้างหลังเป็นจุกๆ เออ บ้าละ โอเค ปรับประมาณนี้ อันนี้ก็นี่ เออ ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหมู จุ๊บหมู เออ พาร์ทนี้ขอไม่มีกลอนละกัน